สวัสดีครับ พบพ้อกับหากินเที่ยวบ้านบายลุงทวีคือเก่าครับมื้อนี้ครับพี่น้อง พาพี่น้องเดินทางไป เซ็นทรัลพระรามสามครับ ตอนนี้ออกจากซอยครับ อินทมระ ยี่สิบสอง มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนวิภาวดีครับ มาดูการจราจรพี่น้อง วันนี้ช่วงสายๆเวลา สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ ในซอยกะรถติดแน่ครับพี่น้อง ว่าสิออกไปได้ ก็ใส่เวลานิดนึงครับ แต่ระยะทางในการออกมากับบ่ไกลปานใดครับ ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ออกมาจากซอยครับ อันนี้เป็นเนี่ยด้านขวามือครับ ตรงนี้ครับ เป็นสุสานรถครับ รถที่ บ่ใช้งานแล้วเขาก็เอามา เก็บไว้ตรงนี้ ซื้อมาเก็บไว้ตรงนี้ ถ่ายหนังหลายรอบนะครับ อยู่นี่ หนังเกี่ยวกับพวกสุสานรถเอียงประมาณนี้ครับ ก็มีการมาถ่ายทำหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้พาพี่น้องเดินทางมาสำรวจเส้นทางในการเดินทางไป เซ็นทรัลพระรามสามนะครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นรถขายลูกชิ้นครับ นี่อาชีพนี้บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมากมายเลย เป็นนายของเจ้าของในการทำงานครับ ลูกชิ้นซื้อมากกับถุงบ่กี่บาทครับ สามสิบสี่สิบ เสียบใหม่แล้วก็สามสี่โลสิบบาท ก็ถือว่าได้กำไร หลายอยู่ครับ เกินครึ่งอะครับ นี่ครับ เอากะ เลี้ยวขวา ไปถนน วิภาวดีครับ ปากซอยกับรถติดจังเสียครับ ใส่เวลานิดนึงออกมากันอีกก็ใส่เวลาเกือบ สามนาทีครับ ในการเดินทางออกมา เนี่ยครับเดินทางออกมา สู่ถนนวิภาวดี แล้วสิมุ่งหน้าไปขึ้น ทางด่วนดินดินแดงครับ ทางด่วนค่าทางด่วนก็ ห้าสิบบาทครับ ขาขึ้นห้าสิบ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณเกือบ ยี่สิบ สามสิบนาทีครับยี่สิบนาที ถ้ารถบ่ติดนะครับแต่ถ้ารถติดช่วงแรงสิก็โอ้ใช้เวลานานพี่น้อง สั่นเลยเลยครับเด้อ วันนี้รถค่อนข้างบ่ติดครับแต่ว่าถนนวิภาวดีถ้าช่วงเจ็ดโมงแปดโมง รถติดแห้งครับ แต่คันมาช่วงสิบโมงจังซี่บ่ติดครับแล้วก็มา อีกช่วงแรงๆประมาณ ห้าหกโมงเลยครับติดติดแห้งครับ ใช้เวลานานเลยล่ะถ้าสิกลับสิเดินทางครับ ครับเข้าสู่ทางคู่ขนาน วิภาวดีรังสิตมุ่งหน้า ด่วนดินแดงครับ ลองเฮ็ดคลิปแบบ ขับรถเดินทางตามเส้นทาง ให้พี่น้อง เบิ่งครับเพื่อมีพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจ กับภาพ ในการเดินทาง เว้าโน้หัวม่วนในการเดินทางนะครับเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจหรืออาจอยากรู้ว่าเส้นใดไปเส้นใดในการเดินทางนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิพยายาม เก็บตรงนี้มาให้พี่น้อง เบิ่งนะครับเนี่ยบรรยากาศช่วง สิบโมงครึ่งครับ ก็เลยรถโล่งรถว่างนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับป้าย สิไปได้ ถนนพระรามเก้าแจ้งวัฒนะท่าเรือบางนาดาวคะนองนะครับเขาออกเส้น ดาวคะนองนะครับเพื่อสิมุ่งหน้าไปพระรามสามนะครับเซ็นทรัลพระรามสามนะครับ เซ็นทรัลพระรามสามก่อนถึงแม่น้ำเจ้าพระยาครับยังไม่ทันได้ข้ามไปนะครับถ้าข้ามไปฝั่งนั่นก็สิเป็นฝั่งธนนะครับ แต่ยังไม่ทันข้ามนะครับนี่เฮาเป็นหม่องจ่าย ด่วน ดินแดงนะครับ รอเข้าคิวจักหน่อย ก็สิมีสองช่องทางครับถ้าช่องทางซ้ายก็ สิจ่ายเป็น สีเขียวครับ ก็สิจ่ายเป็นเงินสด แต่คัน สีเหลืองนะครับเป็น Easy Pass ก็สิจ่ายเป็น เติมเงินนะครับเพื่อสะดวกสบายในการเดินทางนะครับผู้ใดรีบก็ สามารถใส่ Easy Pass ได้ Easy Pass ก็ ซื้อนะครับในราคา หนึ่งพัน บาทก็ซื้อแค่เติมเงินนะครับ หนึ่งพัน บาทก็ให้ เครื่อง ยิงสัญญาณของ Easy Pass มานะครับเขาก็สามารถเติมเงินได้ทางแอปทุกแอปพลิเคชันนะครับของธนาคาร สามารถโอนเงินเติมเงินเข้า Easy Pass นะครับเพื่อ ความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับบ่ต้องรอรถติดบ่ต้องเข้าคิวในการจ่ายเงินนะครับ แต่ปัญหาหลักของ Easy Pass ก็คือนะครับเห็นบ่ครับพี่น้อง สิมีรถถอยออกมาคันหนึ่งนะครับนั่นครับกำลังถอยแล้วเข้าซองนะครับ ฝั่งขวาสุดนะครับ นั่นคือสาเหตุของการ บ่ได้เช็คเงินนะครับว่ามีเงิน นี่ครับวีโก้คันนั้นก็ถอยออกมาอีกคันหนึ่งครับนะครับ ก็คือบ่ได้เช็คเงินนะครับว่า เจ้าของมีเงินบ่อีหยังประมาณเนี้ยครับ เงินบ่พอนะครับมันก็บ่สามารถที่เติมได้ตอนนั้นนะครับการเติมก็ใช้เวลา ตอนนี้ใช้เวลาถือว่านานอยู่ครับกว่าสิเข้านะครับ ก็เลยต้องมีการเติมล่วงหน้านะครับแต่ก็จะเป็นช่องทางในความสะดวกสบายครับ เพื่อ ผู้ใดเร่งรีบเวลาเร่งรีบนะครับก็สิได้ ไปใน รวดเร็วครับ นี่ครับมันมีจ่ายค่าทางด่วนนะครับ รถสี่ล้อห้าสิบบาท หกล้อสิบล้อเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็สิบล้อนะครับก็ร้อยสิบบาทครับ ก่อนสิเข้าก็เตรียมเงินนะครับ เผื่อจ่ายค่าทางด่วน นะครับจะได้รวดเร็ว สะดวกกับเฮากับคนข้างหลังนำ เนี่ยครับจ่ายไปแล้วครับมีเงินทอนห้าสิบบาท จ่ายไปแบ่งร้อยครับ มาเดินทางนำกันครับพี่น้อง ของเฮามุ่งหน้านะครับ ดาวคะนองนะครับดาวคะนองนี่ก็สิไปได้ดาวคะนองแล้วก็บางนานะครับเฮาก็สิไปแยกตรง แยกขวามือออกไปดาวคะนองครับ ช่วงนี้ก็อาจจะง่ายครับเพราะว่าถนนโล่งนะครับในการเดินทางก็สิง่ายนิดนึงนะครับ แต่ขับรถติดก็เป็นอีก อารมณ์หนึ่งอะครับ เราบ่ติดก็วิ่งสบายครับแป๊บเดียวนะครับในการเดินทาง ก็ซื้อความสะดวกสบายครับในการเดินทางถ้าเกิดมีการขึ้นทางด่วนมันก็รวดเร็วกว่าไปวิ่งข้างล่างข้างล่างอาจจะติดไฟดงไฟแดง นะครับก็เลยสิใช้เวลาหลายในการเดินทางแต่นี่ ขึ้นทางด่วนก็รวดเร็วครับสะดวกนะครับ สำหรับเวลาในการเร่งรีบนะครับส่วนใหญ่ก็มีการใส่ทางด่วนนี่แหละครับมากนะครับ แต่การเป็นช่วงแรกก็ทางด่วนก็คือบ่แม่นทางด่วนนะครับมันติดเกินไปครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดสะดวกเนาะพี่น้องเนาะในการเดินทางเนาะ ถ้ามักประหยัดก็ต้องวิ่งข้างล่างครับ ถ้ามักสะดวกรวดเร็วก็วิ่งข้างบนก็แต่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องค่าทางด่วนครับ นี่แหละครับก็เลยเอา มาแบ่งปันพี่น้องเนาะ ในเรื่องการเดินทางนะครับ ตอนนี้ใส่ถนนบางนาดาวคะนองนะครับ รถกับบ่หลายปานใดครับ ทำเวลาได้อยู่ครับตอนนี้ วันนี้ใช้เวลาในการเดินทางมานาสิประมาณตอนนี้ สิบเอ็ดนาทีแล้วในการเดินทางนะครับเนาะ แต่ในใช้เวลาประมาณ ถ้าเป็นในรูปแบบนี้ก็ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีครับในการเดินทางเนาะ เพื่อลงถึงเซ็นทรัลพระรามสามครับ นี่แหละก็เลยเอาแบ่งปันให้พี่น้องเนาะในถนนของการเดินทางนะครับบางนา ดาวคะนองเพื่อมุ่งหน้าสู่เซ็นทรัลพระรามสามนะครับ หลายท่านอาจจะเคยมานะครับเซ็นทรัลพระรามสามนะครับก็เป็น เป็นห้างห้างหนึ่งนะครับ ที่ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางนะครับจอดรถฟรีนะครับส่วน ตอนนี้ได้หลายห้างนะครับจอดรถเสียเสียตังค์ครับ เซ็นทรัลพระรามสามก็ถือว่าเป็นห้างที่ยังจอดรถฟรีครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับ ก็ที่ห้างก็เยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหารร้าน สินค้านะครับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับครบครันนะครับมีทุกอย่างครับที่นั่น สามารถเดินเที่ยวเดินเล่นเที่ยวชมได้นะครับ เซ็นทรัลพระรามสามก็มีอยู่ หกชั้นครับความสูงหกชั้นนะครับ แดดกำลังออกดีเลยครับพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศหนาว หนาวบ่ทันแห้งครับกรุงเทพนะ บ่ฮู้ว่าต่างจังหวัดเป็นจังไดเนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าหนาวก็คอมเมนต์บอกกันได้พี่น้องเด้อแต่บรรยากาศหนาวๆก็ถือว่าดีครับ ส่วนตัวผมก็มักบรรยากาศหนาวครับ มันนอนสบายครับ <laughs> หลับสบาย อันฮ้อนนะงุดงิดครับ นี่ครับเรามุ่งหน้าออกขวามือมาแล้วมาทางดาวคะนองนะครับมุ่งหน้าดาวคะนองนะครับเมื่อกี้เป็นแยกที่ที่ผ่าน บางนา ออก ตรงไปไปบางนาครับออกขวากับว่าสีมาดาวคะนองนะครับเขาก็วิ่งเส้นดาวคะนองตรงเลย ตอนนี้รถเริ่มแบบแออัดขึ้นมานิดนึงครับ ทำความเร็วบ่ได้ครับตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ หกสิบครับ ความเร็วอยู่หกสิบครับลดลงแล้วครับลดลงเรื่อยๆนะครับ จราจรเริ่ม ติดขัดครับ ข้างหน้า ลองเฮ็ด คลิปแบบในการเดินทางถนนแต่ละเส้นที่พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อถึงใจพี่น้องนะครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจหากินเที่ยวบ้านบายลงวีนะครับ เป็นช่องน้อยๆที่กำลังพยายามสร้างสรรค์นะครับหาจุดยืน ในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เนี่ยใกล้ถึงเส้นทางพระรามสามครับอีกนิดเดียวครับ แต่ด้านขวามือครับ รถติดแห้งนะครับ ที่สิมุ่งหน้าไป ดินแดงหรือไปเซ็นทรัลเวิลด์ ไปท่าเรือไปบางนานะครับด้านขวามือไปได้นะครับ บนทางด่วนนะครับ นี่ครับขวามือไกลๆนะครับเห็นบ่ตรงตึกสูงครับจะเป็นเซ็นทรัลพระรามสามนะครับถึงแล้วนะครับใช้เวลาในการเดินทางแค่สิบสี่นาทีนะครับ เราต้องลงข้างหน้าแล้วครับ เราต้องลงด่วนนะครับ ลงด่วนนะครับรถลงด่วนที่ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ ลงด่วนสาธุประดิษฐ์นะครับ นี่ ลงตรงนี้ครับ พอด้านขวามือก็เป็นเส้นทางพระรามสามนะครับเนาะตรงนี้เป็นเส้นทางพระรามสามพี่น้อง เห็นบ่เนาะ นี่ครับเขาก็ลงด่วนนี่ครับ สั่นๆจังหน่อย นี่ครับลงแล้วชิดชิดขวามือเลยนะครับเด้อ ชิดขวามือนะครับสิกลับรถนะครับกลับรถแล้วก็ชิดซ้ายนะครับก็ถึง เซ็นทรัลพระรามสามแล้วครับ นี่ครับก็มากลับรถใต้สะพานนะครับ ดูจังหวะรถนิดนึงครับ ว่าเขาต้องชิดซ้ายพอดีไฟเขียวพอดีต้องรอนิดนึงครับ ออกซ้ายเลยครับชิดซ้ายสุดเลยครับ มุ่งหน้าถนน นางลิ้นจี่ครับ นี่ครับข้างหน้าก็เป็นเส้นทันพระรามสามนะครับเนาะเดี๋ยวซูมพี่น้องเบิ่งนี้ครับเส้นทันพลาซ่าพระรามสามนะครับ ถึงจุดหมายนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางทั้งกลับรถเอียงเรียบร้อยนะครับก็ประมาณสิบเจ็ดนาทีนะครับก็ถึงเส้นทันพระรามสาม นี่ครับข้างหน้าเป็นเส้นทางพระรามสามนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละครับเอา คลิปในการเดินทางแม่พี่น้องดูถนนดูเส้นทางไว้นำกันนะครับช่วง สายๆนะครับเวลา สิบโมงสี่สิบสองนะครับ อ่ะลาพี่ลาน้องไปพบพ้อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศในการเดินทางมาให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ ฝากกดติดตามให้ลุงทวีนะครับ ฝากกดตามให้หากินเที่ยวบ้านบายลุงทวีนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะพบพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับ